สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฉะคนเปิดรับบริจาค กระติ๊บ ฉะคนเปิดรับบริจาคช่วยหาแตงโมนิดา ซัด จิตใจทำด้วยอะไร จากกรณีแตงโมนิดา ดารานักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม นนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำ ระดมลงพื้นที่ค้นหาร่างนักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึก 24 กุมภาพันธ์ ขณะนี้ยังไม่พบตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุด 26 กุมภาพันธ์ 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระติ๊บ ชวันกร นักแสดงสาวรุ่นน้องของแตงโม ที่ได้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด ได้เผยแพร่คลิปต่ายสายธารให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงกรณีการเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยการค้นหาครั้งนี้ โดยต่ายสายธารระบุว่าไม่เคยมีการเรี่ยไรเงิน และขอรับบริจาค ถ้าใครเจอช่วยมาแจ้งเจ้าหน้าที่ หรือบอกต่าย หรือบอกใครก็ได้ ไม่มีนะคะ ถ้ามีคือมิจฉาชีพ ไม่มีเด็ดขาดค่ะ ส่วนตัวต่ายเองเวลาซื้อของก็ไม่ได้เอาเงินใครนะคะ ทั้งนี้กระติ๊บได้เขียนแคปชั่นด้วยว่า พี่ต่ายสายธารบอกว่าไม่มีการรับบริจาคในการช่วยค้นหาพี่แตงโมนะคะ ใครเปิดรับบริจาคตอนนี้ จิตใจทำด้วยอะไร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ